สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนคัดทีเด็ด ทีมชาตินะครับ วันนี้ให้กันทั้งหมด เจ็ด คู่ มีคู่เด่นอย่างฝรั่งเศสจะพบกับกรีซในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าด้วยนะครับ รวมไปถึงฟุตบอลคู่อื่นๆ อีกประมาณ หกเจ็ด คู่เนี่ยมีทั้งฟินแลนด์ พบกับซานมาริโนสโลวีเนียเจอเดนมาร์ก สวิตเซอร์แลนด์เจอโรมาเนียอิสราเอลเจออันดอร่าพวกนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นบอลฟุตบอลทีมชาตินะครับ ศึกนี้จะเป็นศึกฟุตบอลยูโรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆที่ยังไม่มีทรรศนะติดตาม ก็กด แอท ดี ดี หกเจ็ดแปดเก้า หรือกดลิงก์ด้านล่างนี้เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้เลยครับ เริ่มต้นเกมคู่แรก คู่นี้เป็นฟุตบอลยูโรนะครับ เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าวันนี้ฝรั่งเศสเปิดบ้านเจอกับกรีซนะครับ ต่อกรีซด้วยเลทลูกครึ่ง ควบสอง โอเวอร์อันเดอร์ที่สามลูกนะครับ ก็คู่นี้เคยเจอกันสองครั้งนะครับ ในปี สองพันสี่ เกมยูโรคัพ แล้วก็ปี สองพันหก ฝรั่งเศสชนะ เกมอุ่นเครื่องล่าสุดในบ้านฝรั่งเศส หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็เลทวันนั้นต่อลูกควบลูกครึ่ง เอเชียนะครับยังไม่เข้าเป้า แล้วก็สามเกมก่อนหน้านี้เนี่ยที่เป็นเกมรอบคัดเลือกยูโรในปีนี้นะครับ เดือนมีนาคมฝรั่งเศสก็เก็บชัยชนะ ได้สามนัดรวดเลย เล่นในบ้านเกมแรกเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเจอกับเนเธอร์แลนด์ กดเนเธอร์แลนด์ไป สี่ศูนย์ นะครับ เอเชียนะครับต่อเนเธอร์แลนด์ประมาณครึ่งลูก ทำเงินนะครับ แล้วอีกสองนัดหลังไปเยือนไอร์แลนด์กับยิบรอลตาร์ กดมา สามศูนย์ กับ หนึ่งศูนย์ นะครับ แต่เอเชียนะครับยังไม่ทำเงิน นะครับ แต่ถ้าเราดูภาพรวม สิบ เกมหลังสุด หลังจากที่ฝรั่งเศส อันนี้รวมเกมบอลโลกด้วยนะครับ ที่ชิงกับอาร์เจนตินา แล้วก็เสมอ สองสอง โดยอาร์เจนตินา คว้าแชมป์โลกไปเนี่ยฝรั่งเศสภาพรวมผมยังมองว่าเอเชียนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ทำเงินได้นะครับ ทุกราคา ส่วนทีมเยือนกรีซเกมล่าสุดเจอกับไอซ์แลนด์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมา เอาชนะไอซ์แลนด์มา สองหนึ่ง แต่เกมนั้นเล่นในบ้านนะครับ สิบ เกมหลังสุดของกรีซเนี่ยผมยังมองว่าเอเชียนคัพยังอยู่ในโซนทำเงินอยู่ นะครับ วันนี้สามารถลองใส่ฝรั่งเศสได้ด้วยนะครับ ก็ถ้าจะลองใส่ฝรั่งเศสก็ลองลูกครึ่งครบสอง ถ้าวันนี้มาเยือนแล้วก็ พยายามเล่นเกมรับก็มีโอกาสนะครับ ฝรั่งเศสเอง สิบ เกมหลังสุดเลททำประตูถือว่าเยอะมากเลยนะครับ ในขณะเดียวกันกรีซ ทำได้ สิบเจ็ด ประตูเสีย เจ็ด เท่ากับฝรั่งเศสเนี่ย ยิงประตูเฉลี่ยคู่นี้มีโอกาสยิงบอลสูงเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ต้องดูว่าเทคนิคของกรีซเอง จะมาเล่นเกมรับได้ดีขนาดไหนนะครับเพราะว่าเลทต่อลูกครึ่งควบสองด้วยสถิติ ของฝรั่งเศสเนี่ยผมยังมองว่าถ้าเจอกับทีมในระดับที่สามารถต่อได้ขนาดนี้เนี่ย น่าจะเก็บชัยชนะเหนือเอเชียนคัพได้ไม่ยากมาก แล้ววันนี้เองฝรั่งเศสจะอยู่ในแผน สี่ สาม สาม นะครับ มีผู้รักษาประตูอย่างบริตแซมบ้าแล้วก็เซนเตอร์คู่เป็นโกนาเต้ยืนคู่กับเวสลีย์ โฟฟาน่านะครับแบ็กซ้ายใช้เป็นทีโอเออร์ดองเดสแบ็กขวาใช้เป็นจูเลสคุนเด้มิดฟิลด์สามคนนะครับ มีคามาวิงกาแล้วก็ยูซอฟโฟฟาน่ารวมไปถึงอังตวนกิสมันด้วย แนวรุกขยับมาใช้เป็น มัวนี่นะครับยืนคู่กับคิงส์ลีย์โคแมน แล้วก็มีคีเลียนเอ็มบัปเป้อาจจะได้สวมเป็นปลอกแขนกัปตันทีม ด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันทีมเยือนวันนี้เนี่ยให้โฟกัสไปที่มิดฟิลด์ตัวรุกเบอร์สิบเอ็ด นะครับอนาสตาซิออส บากาเซตัสนะครับ ชื่อนักเตะกรีซนี่อ่านยากกันทุกคนเลยนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์เนี่ยวันนี้ผมยังมองว่าก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับเรตติ้งที่ โซฟาสกอร์เนี่ยให้อยู่ประมาณเจ็ด up กันหมดเลยในแผงเกมรับรวมไปถึงผู้รักษาประตูด้วยนะครับ วันนี้ผมว่าผู้จัดการทีมของกรีซเองเนี่ยถ้า เพื่อนๆรู้จักฟุตบอลฝรั่งเศสนะครับต้องรู้จักกัสโปเย่กันอยู่แล้ว แล้วในขณะเดียวกันผู้รักษาประตู ของฝรั่งเศสเป็นดิดิเย่เดอชองนะครับ ก็วันนี้เนี่ยด้วยตารางกลุ่ม ฝรั่งเศสเก็บชัยชนะสามนัดรวดเลยนะครับมีเก้าแต้ม ในขณะเดียวกันกรีซเองก็ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยม ชนะมาสองนัดมีหกแต้มนะครับวันนี้จะเป็นนัดที่สามของกรีซ วันนี้เล่นที่บ้านฝรั่งเศสผมยังมองว่าฝรั่งเศสน่าจะมีโอกาสชนะ แต่ว่าถ้าจะลุ้นกันสนุกสนุกเชียร์บอลรองเลทรองลูกครึ่ง ควบสองกรีซเชียร์ได้ครับคู่ถัดมาห้าทุ่มนะครับ คู่แรกก็ว่าได้วันนี้ฟินแลนด์เจอกับ ซานมาริโนเลดฟินแลนด์ต่อใส่ซานมาริโน สามลูกครึ่งควบสี่เลยนะครับบอลสูงต่ำอยู่ประมาณสี่ลูกครึ่ง กลุ่มนี้เนี่ยมีหกทีมนะครับมีคาซัคสถาน เดนมาร์กสโลวีเนียฟินแลนด์ไอซ์แลนด์เหนือซานมาริโน มีสี่ทีมแรกนะครับที่มีหกคะแนนเท่ากัน แล้วก็เป็นการชนะสองแพ้หนึ่ง นั่นหมายความว่าซานมาริโนเองอยู่บ๊วยนะครับสามนัด แพ้สามนัดรวดเลยยังทำประตูไม่ได้เสียเจ็ดประตูยังไม่มีแต้ม วันนี้จะต้องมาเจอฟินแลนด์ที่เคยเจอกันสองครั้ง เจอกันที่บ้านฟินแลนด์ล่าสุดฟินแลนด์กดใส่ซานมาริโนไป แปดศูนย์ นะครับ แล้วอีกเกมหนึ่งปี สองพันสิบเอ็ด ในศึกยูโรครับเหมือนกันฟินแลนด์ไปเยือนซานมาริโนชนะ หนึ่งศูนย์ เกมล่าสุดฟินแลนด์เพิ่งเอาชนะสโลวีเนียมา สองศูนย์ นะครับถือว่าประเดิมผลงานได้ยอดเยี่ยม แล้วก่อนหน้านี้ไปเยือนไอซ์แลนด์เหนือชนะ หนึ่งศูนย์ ไปเยือนเดนมาร์กแพ้มา สามหนึ่ง พิจารณาแค่สามเกมนี้เอเชียนคัพถือว่าทำเงินไปแล้วสองนัด ในขณะเดียวกันซานมาริโนเนี่ยสิบเกมหลังสุดแพ้แปดเสมอสอง เกมเยือนทั้งหมดสิบนัดแพ้เก้าเสมอหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเยือนทีมอย่าง ฮังการีแอลเบเนียอันโดราโปแลนด์นะครับโดนอย่างน้อย สี่ถึงห้า ประตู เป็นหลักเอเชียนครับส่วนใหญ่ทำเงินแพ้นะครับแต่ทำเงิน ก็วันนี้เลทต่อประมาณสามลูกครึ่งครบสี่เนี่ยถ้าเจอทีมในระดับฮังการีและโปแลนด์แพ้ สี่ศูนย์ วันนี้เจอฟินแลนด์ด้วยสภาพอากาศนะครับผมยังมองว่าเลทต่อสามลูกครึ่งครบสี่ ฟินแลนด์เคยชนะซานมาริโนมาแล้ว แปดศูนย์ ในวันนี้ต้องเชียร์บอลต่อ คนนี้ต่อฟินแลนด์สามลูกครึ่งครบสี่เชียร์ได้ครับคู่ถัดมาตีหนึ่งสี่สิบห้าบ้านสโลวีเนียนะครับวันนี้สตาดิองรุสกี้เวิร์ดนะครับเจอกับเดนมาร์ก ทีมเยือนเดนมาร์กมาต่อสโลวีเนียใส่ราคาครึ่งลูกแล้วก็ over under ที่สองลูกครึ่ง เดนมาร์กกับสโลวีเนียเองมีแต้มเท่ากันหกแต้มนะครับ ชนะสองแพ้หนึ่ง ก็สถิติภาพรวมช่วงหลังเคยเจอกันครั้งเดียวในปี สองพันแปด เดนมาร์กไปเยือนสโลวีเนียเฉือนชนะมา สองหนึ่ง นะครับเป็นเจ้าบ้านสโลวีเนียต่อเดนมาร์กด้วยราคาปอ ภาพรวมช่วงหลังมาสโลวีเนียเจ้าบ้านก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยม นะครับสิบเกมเนี่ยชนะห้าเสมอสามแพ้สอง เกมล่าสุดบุกไปเยือนฟินแลนด์แพ้มา สองศูนย์ แล้วก็ย้อนกลับไปเมื่อวันที่หกเดือนหกปีสองพันยี่สิบสอง ไปเยือนเซอร์เบียในเกมยูฟ่าเนชั่นลีก แพ้มา สี่หนึ่ง นะครับ แต่ว่าเล่นในบ้านเนี่ยผมยังมองว่าสโลวีเนียน่าจะมีทีเด็ดเลทลองครึ่งลูกก็ทำเงินได้เป็นประจำ ในขณะเดียวกันเดนมาร์กเองออกนอกบ้านทีไรเป๋ทุกที เล่นในบ้านเกมล่าสุดชนะไอร์แลนด์เหนือ หนึ่งศูนย์ กับชนะฟินแลนด์ สามหนึ่ง นะครับ แต่ว่าออกนอกบ้านเนี่ยล่าสุดไปเจอทีมรองบอลอย่างคาซัคสถาน ไปต่อใส่คาซัคลูกครึ่งควบสองนะครับแต่ว่าแพ้มา สามสอง เอเชียนกับช่วงหลังสิบเกมหลังสุดติดลบด้วย แล้วผลต่างประตูได้เสียสิบเกมหลังสุดสโลวีเนียยังทำได้ดี เลทลองครึ่งลูกวันนี้มีโอกาสนะครับขออนุญาตลองเจ้าบ้านสโลวีเนียเลทลองครึ่งลูกเชียร์บอลลองเชียร์ได้ครับอีกคู่หนึ่งตีหนึ่งสี่สิบห้าวันนี้ไอร์แลนด์เหนือเปิดบ้านเจอคาซัคสถานนะครับ เป็นเจ้าบ้านไอร์แลนด์เหนือต่อใส่คาซัคสถานราคาหนึ่งลูก over under ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ คาซัคเนี่ยก็ต้องยอมรับตามตรงว่าอยู่อันดับที่หนึ่งเลยแล้วมีผลต่างประตูได้เสียดีมาก ในขณะเดียวกันไอร์แลนด์เหนือมีแค่สามแต้มเท่านั้นเองจากสามนัดหลังสุด พวกเขาไม่เคยพบกันเลยนะครับแล้วเกมล่าสุดไอร์แลนด์เหนือไปเยือนเดนมาร์ก แพ้ หนึ่งศูนย์ ซึ่งก่อนหน้านี้เจอฟินแลนด์ เล่นในบ้านแท้ๆแพ้ หนึ่งศูนย์ ไปเยือนซานมาริโน ไปต่อใส่ซานมาริโนสองลูกครึ่งควบสาม บทอัดเต็มที่นะครับแต่ยังเค้นได้แค่ สองศูนย์ ภาพรวมดูสิบนัด ชนะสองครั้งเองเอเชียนะครับสิบเกมทำเงินอยู่สองครั้ง ในขณะเดียวกันคาซักเนี่ยเปิดหัวมาด้วยในเกมยูโรครับ ถือว่าทำผลงานได้ผิดคาดนะครับเกมล่าสุดแพ้สโลวีเนีย หนึ่งสอง แล้วอีกนัดหนึ่งในบ้าน เฉือนเดนมาร์กทีมเต็งมาด้วยสกอร์ สามสอง แล้วล่าสุดไปอัดใส่ซานมาริโนเลทไปเยือนต่อสองลูกควบสองลูกครึ่งถือว่าทำผลงานได้ดี วันนี้ถ้าจะติดฟอร์มปัจจุบันนี้ผมยังมองว่าคาซักทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับ เพียงแต่ว่าออกนอกบ้านเนี่ยน่าจะเป็นห่วงนิดหน่อยเพราะว่าออกนอกบ้านมาเลทรองหนึ่งลูกเนี่ยผมยังมองว่าไอร์แลนด์น่าจะยิงแต่ว่ามีโอกาสชนะบางๆเท่านั้นเอง นะครับเลทต่อหนึ่งลูกเนี่ยยังอยู่บอลรองคาซัก เลทรองหนึ่งลูกสนุกกว่าครับคู่ถัดมานะครับ เป็นเกมยูโรอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่คีบันปาร์ค ตีหนึ่งสี่สิบห้าสวิตเซอร์แลนด์เจอโรมาเนียนะครับ ก็เป็นเจ้าบ้านสวิตเซอร์แลนด์ต่อโรมาเนียลูกควบลูกครึ่ง over under อยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยมีสวิตเซอร์แลนด์โรมาเนียอิสราเอลโคโซโวอันดอร่าแล้วก็เบลารุส นำอันดับที่หนึ่งมาสามนัดชนะสามนัดรวดเลยเก้าแต้มเป็นของสวิตเซอร์แลนด์เจ้าบ้านนะครับในขณะเดียวกันที่สองนะเป็นของโรมาเนีย สามนัดชนะสองเสมอหนึ่งทั้งคู่ยังไม่แพ้ใครนะครับมีเจ็ดแต้ม คู่นี้เนี่ยสวิตเจอโรมาเนียถือว่าเจอสองครั้งเจอกันน้อยนะครับแต่ว่าสวิตเซอร์แลนด์เองเล่นในบ้านแพ้โรมาเนียมา หนึ่งศูนย์ ในเกมอุ่นเครื่องแล้วในเกมยูโรครับปี สองพันสิบหก ไปเยือนโรมาเนียเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับเอเชียลีกเนี่ย ถือว่าสวิตเองยังไม่เคยทำเงินกับ โรมาเนียได้เลย สามนัดที่ผ่านมาในเกมยูโรครับปีนี้เดือนมีนาคมนะครับเกมแรกสวิตไปอัดเบลารุสมา ห้าศูนย์ ก่อนกลับมาเล่นในบ้านถล่มใส่อิสราเอลมา สามศูนย์ แล้วไปเยือนอันดอร่า ชนะ สองหนึ่ง นะครับผมยังมองว่าวันนี้สวิตเซอร์แลนด์ในบ้านเนี่ยยังแข็งแกร่ง เอเชียลีกในบ้านก็ถือว่าทำเงินได้ดี ในขณะเดียวกันโรมาเนียเองสามนัดก่อนหน้านี้ มีไปเยือนอันดอร่าชนะ สองศูนย์ ไปต่อลูกครึ่งครบสองทำเงินนะครับแล้วก็กลับไปเล่นในบ้าน เฉือนชนะเบลารุสมา สองหนึ่ง ต่อหนึ่งลูกถือว่ารอดตัวไป แล้วไปเยือนโคโซโว ไปต่อโคโซโวราคาเสมอนะครับเอเชียนนะครับถือว่าเจ้า สี่นัดหลังสุดทำเงินสองครั้งเสมอสองครั้ง ยังแข็งแกร่งทั้งคู่นะครับคู่นี้แล้วผลต่างประตูได้เสียนะยิงกันไม่หนีเลย เลทต่อลูกควบลูกครึ่งในบ้านนะครับของสวิตเซอร์แลนด์ห้าเกมหลังสุด ทุกรายการ ตั้งแต่ปี สองพันหก ทำเงินสามครั้งเท่านั้นเองนะครับแล้วเลทสองลูกครึ่งมีโอกาสออกบอลต่ำในขณะเดียวกันทีมเยือนโรมาเนีย ไปเยือนทั้งฝรั่งเศสและเดนมาร์กเลทรองลูกควบลูกครึ่ง เอเชียนะครับทำเงินทั้งหมดนะครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่ แข็งแกร่งกันทั้งคู่ถ้าจะต้องเชียร์จริงๆผมยังชอบบอลต่ำ นะครับคู่นี้ขออนุญาตอยู่บอลต่ำเลทรองสองลูกควบ สองลูกครึ่งหรือ เลทสองลูกครึ่งไปได้ครับคู่ถัดมาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับวันนี้ที่บ้านอิสราเอล จะพบกับอันดอร่าเป็นอิสราเอลต่อใส่อันดอร่าสองลูกครึ่งเลยนะครับ over under ที่สามลูกครึ่ง ก็อิสราเอลเองก็ถือว่าชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมาแล้วในขณะเดียวกันอันดอร่าสามเกมยังเก็บชัยชนะไม่ได้ แล้วคู่นี้เนี่ยอิสราเอลเอเชียนลีกทำเงินทั้งหมดนะครับสองครั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ และปี สองพันสิบห้า win loss สี่นัดชนะรวดนะครับ เกมล่าสุดอิสราเอลไปเยือนเบลารุสชนะมา สองหนึ่ง แล้วก็ไปเยือนสวิตแพ้มา สามศูนย์ เกมแรก ต่อใส่โคโซโวทำอะไรกันไม่ได้นะครับเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นบอลสูงเลยแหละสำหรับอิสราเอล ในขณะเดียวกันอันดอร่าวันนี้มาเยือนนะผมยังมองว่า น่าจะเล่นเกมรับเป็นหลักเพราะ แปด เพราะช่วงหลังเนี่ยตั้งทั้งหมดเจ็ดเกมหลังสุดอันดอร่าเป็นบอลต่ำทั้งหมดห้าครั้งเลยนะครับ เกมล่าสุดอันดอร่าเล่นในบ้านด้วยก็ยัน สวิตเซอร์แลนด์ไว้ไม่อยู่นะครับแพ้มา หนึ่งสอง แต่เอเชียนนี่ครับ ยังถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่ทำเงินได้ดีสิบนัดทำเงินไปทั้งหมดเจ็ดครั้งแต่ผลต่างประตูได้เสีย สู้อิสราเอลยังไม่ได้นะครับอิสราเอลยิงได้ดีกว่าเยอะตั้งอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ประตู เลทต่อสองลูกครึ่งเนี่ยผมยังมองว่าอิสราเอลในบ้านวันนี้น่าจะต้องเก็บสามแต้มเผื่อโรมาเนียเองแพ้ให้กับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ จะได้ตีตื้นขึ้นไปอยู่เจ็ดแต้มเท่ากันวันนี้ต้องเชียร์อิสราเอล เลทต่อสองลูกควบสองลูกครึ่งเชียร์เจ้าบ้านอิสราเอลเชียร์ได้ครับคู่สุดท้าย ตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับคู่นี้ผมให้เป็นทีเด็ด วี ไอ พี นะครับก็เป็นไอซ์แลนด์นะครับเจอกับยิบบอลตา ก็ฝากเพื่อนๆกดลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือกดแอด ดี ดี หกเจ็ดแปดเก้า ตามมาขอทีเด็ด วี ไอ พี คู่ไอซ์แลนด์กับยิบบอลตากันได้นะครับ over under ที่สี่ลูกควบสี่ลูกครึ่งเอเชียนะครับต่ออยู่ที่สามลูกครึ่งควบสี่หรือสามลูกครึ่งนะครับ ก็คู่นี้ในยิบอลตาอยู่บวยเลยนะอยู่อันดับห้าในขณะเดียวกันไอซ์แลนด์อยู่อันดับสี่ มีศูนย์แต้มทั้งคู่วันนี้ดูแล้วนะไอซ์แลนด์น่าจะได้เปรียบ ก็เล่นในบ้านด้วยนะครับเคยเจอยิบอลตาแล้วกดมาแล้ว เจ็ดศูนย์ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ และหลังจากนั้นก็ชนะนะครับแต่ว่ายังแพ้เอเชียแฮนดิแคปอยู่ ไอซ์แลนด์เองเล่นในบ้านเกมแรกเลยก็คือแพ้ฝรั่งเศส หนึ่งศูนย์ แล้วล่าสุดไปเยือนกรีซแพ้มา สองหนึ่ง นะครับเอเชียนะครับไม่ทำเงินมาทั้งหมดเจ็ดเกมแล้ว ในขณะเดียวกันยิบบอลตาเล่นในบ้านล่าสุดโดนฝรั่งเศสชนะมา สามศูนย์ แล้วไปเยือนเนเธอร์แลนด์แพ้ สามศูนย์ นะครับ เกมแรกเจอกรีซแพ้ สามศูนย์ เหมือนกันคือแพ้สามนัดรวดเลยแต่เช่นกับทำเงินไปทั้งหมดสองครั้ง นะครับแล้วมีโอกาสออกบอลต่ำด้วยนะครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นทีเด็ด วี ไอ พี นะผมยังมองว่ายิบอลต้าเองออกนอกบ้านมาเนี่ยมีโอกาสแพ้เยอะแหละแต่ว่าน่าจะแพ้ไม่ขาดน่าจะเล่นเกมรับเป็นหลัก ไอร์แลนด์เองช่วงหลังก็ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ เจอฝรั่งเศสแพ้ หนึ่งศูนย์ แล้วเจอรัสเวียก็เกือบเกือบไปนะครับในเกมอุ่นเครื่องปีนี้เนาะ แล้วล่าสุดไปเยือนกรีซแพ้มา สองหนึ่ง ถ้าต่อประมาณสามลูกครึ่งครบสี่เนี่ยผมยังมองว่าแอบแพงนะครับแต่ก็อย่าลืมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือกด แอท ดี ดี หกเจ็ดแปดเก้า ตามมาขอทีเด็ด วี ไอ พี คู่ ไอร์แลนด์กับยิบบอลต้าได้เลยครับขออนุญาตสรุปทีเด็ดวันจันทร์นะครับวันนี้ก็บอลเยอะผมคัดเด่นๆคู่เด่นมาให้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือกด แอท ดี ดี หกเจ็ดแปดเก้า สำหรับ ท่านที่ยังไม่มีทรรศนะติดตามนะครับเราจัดทีเด็ด วี ไอ พี Super วี ไอ พี แล้วก็บอลเซฟให้ด้วยนะครับคงจะคัดได้มาให้เนี่ยคงจะไม่ครบทุกคู่นะครับก็พยายาม ทำเวลาเพื่อให้อัลกอริทึมมันจับด้วยอันนี้ต้องเรียนตามตรงช่วงหลังวิว drop ลงมาเยอะ นะครับแต่ก็ยังมีทีเด็ดมาให้เพื่อนๆทุกวันนะครับไม่ต้องห่วง ก็สำหรับสมาชิกช่องนะครับเราก็ทักทายเข้ามาคุยกันได้นะครับยังตอบ ด้วยตนเองเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้คู่เด่นคู่แรกผมยกให้เป็นคู่ไฮไลท์ประจำวันนะครับฝรั่งเศสเจอกรีซ เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า คู่นี้ชอบกรีซนะครับผมยังมองว่าฝรั่งเศสเอง เล่นในบ้านนะน่าจะชนะกรีซได้ไม่ยากแต่ต่อตั้งลูกครึ่งครบสองกรีซเองก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับช่วงหลัง ขออนุญาตอยู่บอลลองลองกรีซเลทประมาณสักลูกครึ่งครบสองเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมานะครับไล่เวลาเหมือนเดิมห้าทุ่มฟินแลนด์เจอซานมาริโน คู่นี้ชอบฟินแลนด์นะครับต่อสามลูกครึ่งครบสี่เนี่ยเชียร์ฟินแลนด์ยิงแน่นอนนะครับ อีกคู่หนึ่งถัดมาสโลวีเนียเจอเดนมาร์ก คู่นี้ชอบบอลรองนะครับขออนุญาตลองเจ้าบ้านสโลวีเนียเลดลองครึ่งลูกเชียร์ได้ครับ อีกคู่หนึ่งไอร์แลนด์เหนือเจอคาซัคสถานเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า ปีนี้คาซัคสถานมาแรงนะครับมาเยือนแล้วก็ น่าจะมาเล่นเกมรับเป็นหลักนะครับเน้นๆเลยเลดลองทีมเยือนคาซักลองหนึ่งลูกเชียร์ได้ครับ อีกคู่หนึ่งตีหนึ่งสี่สิบห้าสวิตเซอร์แลนด์เจอโรมาเนีย คู่นี้ผลงานดีทั้งคู่ถือว่าเป็นบอลดูยากนะครับถ้าเชียร์จริงๆขออนุญาตอยู่บอลต่ำ นะครับคู่นี้เนี่ยเชียร์บอล under นะครับต่ำประมาณสัก สองลูกครึ่งนะครับ อีกคู่หนึ่งถัดมาอิสราเอลเจออัลดอร่านะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่น่าสนใจนะครับอัลดอร่าเองวันนี้เนี่ยต้องมาเยือนนอกบ้านเนี่ยผมยังมองว่าอิสราเอลต่อใส่ประมาณสองลูกควบ สองลูกครึ่งน่าจะมีสามศูนย์ให้เห็นเชียร์เจ้าบ้านอิสราเอลครับ และคู่สุดท้ายไอร์แลนด์เจอยิบบอลตา คู่นี้ผมยกให้เป็นทีเด็ด วี ไอ พี นะครับฝากเพื่อนๆกด แอท ดี ดี หกเจ็ดแปดเก้า หรือกดลิงก์ใต้ ได้นะครับเรายังมีทีเด็ด วี ไอ พี จัดซูเปอร์ วี ไอ พี คู่อื่นให้ด้วยนะครับแล้วบอลสเต็ปยังให้เหมือนเดิมนะครับกดลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือกดแอด ดี ดี หกเจ็ดแปดเก้าตามมาขอทีเด็ดคู่ไอร์แลนด์กับยิบบอลตาได้เลยครับ ทั้งหมดก็เป็นทีเด็ด วี ไอ พี ประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพรุ่งนี้บอลเยอะเหมือนเดิมสวัสดีครับ